ซื้อกินไม่หมด คนกินไม่นาน ขอให้ข้าราชการ ตั้งปณิธานให้ดี ซื้อกินไม่หมด คนกินไม่นาน ขอให้ข้าราชการ ตั้งปณิธานให้ดี
การพัฒนาคุณธรรมและจริยธรรมของบุคลากรในสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรไทย มีการพัฒนามายาวนาน และพัฒนา อย่างจริงจัง เมื่อมีประมวลจริยธรรมข้าราชการรัฐสภาครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยมียุทธศาสตร์แผนงานโครงการกิจกรรมและการพัฒนาตามวัฒนธรรมองค์กร รวมทั้งค่านิยมร่วมของส่วนราชการสังกัดรัฐสภาและคุณธรรมแห่งชาติ โดยพัฒนาในสามมิติก็คือมิติทางศาสนา มิติทางวิถีวัฒนธรรม และมิติทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริต ผ่านโครงการและกิจกรรมต่างๆของสำนักงานและเครือข่ายภายใน ยี่สิบเจ็ด สำนักหน่วยงานขึ้นตรง แนวคิดและหลักการพัฒนา การพัฒนาคุณธรรมและจริยธรรมของบุคลากรในสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรไทย มีแนวคิดและหลักการพัฒนาคือการมีส่วนร่วมของบุคลากร การระเบิดจากข้างในใช้การแก้ไขปัญหาอย่างมีผลสัมฤทธิ์ โดยการสร้างปฏิญญาคุณธรรมร่วมกัน มีการระดมสมองจากปัญหาที่อยากแก้ความดีที่อยากทำ สร้างระบบในการพัฒนาที่มีความมั่นคงขึ้นเริ่มตั้งแต่ระดับนโยบายคือบอร์ดบริหารองค์กรได้แก่กรและผู้บริหารในทุกระดับชั้น มีประมวลจริยธรรมข้าราชการรัฐสภา เป็นฐานที่สำคัญ มีการสร้างยุทธศาสตร์ มีแผนพัฒนาและแผนปฏิบัติการที่ชัดเจน มีโครงการกิจกรรมช่วยพัฒนา มีการทบทวนกระบวนการการพัฒนา อาศัยหลัก พี ดี ซี เอ รวมทั้งการประเมินพฤติกรรมทางจริยธรรมในทุก หก เดือน เพื่อบริหารความเสี่ยงทางจริยธรรมอย่างต่อเนื่อง อันจะทำให้องค์กรเกิดผลสัมฤทธิ์ตามเป้าหมายได้ หลักพุทธธรรมในการบูรณาการการพัฒนา หลักพุทธธรรมที่ใช้ในการพัฒนาคุณธรรมและจริยธรรมของบุคลากรในสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรไทยได้แก่ หลักความสำเร็จคืออิทธิบาทสี่หลักความต่อเนื่องและยั่งยืนในการพัฒนาคืออปริหาริยธรรม เจ็ด สัมมาประธานสี่และหลักอุดมการณ์คนดี พรหมวิหารสี่ องค์ความรู้การพัฒนา การพัฒนาคุณธรรมและจริยธรรมของบุคลากรในสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร เชิงพุทธบูรณาการ คือรูปแบบการพัฒนาเรียกว่าโมเดล สผงามซาพัฒนา ซี เอส ซึ่งการพัฒนาคุณธรรมและจริยธรรมให้งามอย่างยั่งยืนนั้น ต้องพัฒนาตั้งแต่ระดับต้นน้ำเป็นจุดเริ่มต้นสตาร์ท ได้แก่ระดับผู้นำต้องเป็นแบบอย่างที่ดี สร้างกฎกติกาที่ชัดเจน ในระดับกลางน้ำต้องรักษากิจกรรมที่ดีให้คงอยู่ stay สร้างจุดยืน stand ให้เข้มแข็ง และระดับปลายน้ำคือสร้างคนดีที่ยั่งยืน still หรือให้งามในเบื้องต้นตั้งแต่ปัจจัยนำเข้า Input คือผู้นำยุทธศาสตร์แผน กฎเกณฑ์ต่างๆ งามในระยะกลางคือกระบวนการขั้นตอนดำเนินการและผลผลิต process and output และงามในที่สุดคือมี role model ได้คนดีมีคุณธรรม เป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบ เป็นที่พึงพอใจของผู้รับบริการ ซึ่งเป็นผลลัพธ์และผลกระทบ outcome impact เป็นผลสัมฤทธิ์ของการพัฒนาคุณธรรมและจริยธรรมของบุคลากร
รัฐสภา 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 รัฐสภาของไทยได้ร่วมใจสร้างค่านิยมทำให้เหมาะสม ดำรงองค์กรก้าวหน้า รัฐสภาไทยเรานี้ภักดีต่อองค์ราชา อีกทั้งปวงประชา ร่วมพัฒนาทำรงไทย รัฐสภา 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 รัฐสภาของไทยได้ร่วมใจสร้างค่านิยม